ขั้นตอนการทำ Group Reservation หรือการจองแบบกลุ่มนะครับ ให้ไปที่ Front Office Reservation และเลือก Group Reservation ครับ ให้เรากด Create New Reservation เลือก Reservation Group ครับ หากไม่มีให้เรากด New เพื่อทำการ Create Group ขึ้นมาก่อน กด Save ครับ จากนั้นจะเป็นการ Create New Group ขึ้นมานะครับ จะอยู่ล่างสุดครับ ให้เราดับเบิลคลิก แล้วกด Save อีกครั้ง จากนั้นก็จะมีในหน้า Quick Reservation ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกระบุ Room Type ระบุวันที่จะเข้าพักนะครับ แล้วก็เลือกห้องที่จะทำการจองว่าจองกี่ห้องครับ จากนั้นกด Save ครับ ระบบก็จะทำการ Create และออก Reservation Number มาให้เรานะครับ